สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการ ออกลอตเตอรี่ในเทอมที่2นะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูว่าหลักหน่วยเนี่ยมีครบจาก0ถึง9หรือไม่ นี่นะครับอันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว นะครับ0 1นี่ครับอันนี้ก็มี นะครับ พยาน2คนนะครับแต่ไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ นี่ครับ0ถึง9อันนี้จะหย่อนไว้ในหลักหน่วย นะครับหยิบกันไกลนิดหนึ่ง อันนี้นะครับหลัก10นะครับหลัก10นี่ครับ0ถึง9นะครับ นี่ครับตัดลงไปนะครับ มีครบทุกตัวแน่นอนครับ หลัก10อันนี้หลักร้อยนะครับ หลักร้อย นี่หลักพัน นะครับ0ถึง9นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับดูแล้วก็ อธิษฐานหลวงพ่อไหนหมานนะครับ ต้นไม้ไหนหมานนะครับอธิษฐานครับ ขอให้ถูกรางวัลนะครับเลขท้าย2ตัวครับ เลขท้าย3ตัวแล้วก็รางวัลที่1นะครับ รางวัลตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับมาติดต่อรับได้เลย นี่ครับ นี่หลักเลย หลักพันนี่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ ไม่มีโกงครับ ถือว่าเป็นรางวัลให้ ลูกๆป.6 นะครับ เอาเงินนี้ไปตั้งตัวนะครับเอาไปตั้งหลัก เป็นรางวัลในการสำเร็จการศึกษานะครับ อันนี้หลักแสน หลักแสนนะครับ สำหรับ นะครับใครที่กำลังดูอยู่นะครับก็ นำลอตเตอรี่ตัวเองนะครับขึ้นมาตรวจสอบนะครับ เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอ้ยหล่นหล่นหล่นเอามาใส่เอามาใส่ นะครับ แล้วครูจะเป็นคนออกรางวัลเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา หลับตานะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัว เลขที่ออก ฟังไหม นี่ครับมาใกล้มาใกล้ รางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก ติ้ง นี่ครับ16ครับ16 16ครับ ต่อไปเลขท้าย3ตัวนะครับ ครับ ลุ้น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  ใกล้ๆครับ รางวัลเลขท้าย3ตัว ประจำเทอมที่2เลขที่ออก0 6 0เรียบร้อยครับ ไปเลยไปเลย นี่ครับ สุดท้ายครับรางวัลที่1ครับตามที่ตกลงกันไว้500 บาทบวกหมูกระทะทั้งห้อง รางวัลที่1ครับ จับเลยนะครับ มาใกล้มาใกล้ มันเป็นการเสียเวลาครับ ฮึบ เอาไว้ ครับมาหลักแสนหลักพันครับ โอ้ลุ้นลุ้น ตื่นเต้นจริงๆรางวัลที่1ตื่นเต้นมากๆอึ๊บ อุ้ย ตื่นเต้นมากครับ ครับ สงสัยแน่นอนครับ จะกันไปเลย ครับ สุดท้ายครับหลักหน่วยครับ ไม่ได้ดูนะครับถามเพื่อนได้คนได้ดูไหม พูดเลย
ไม่
ไม่ได้ดูเลยนะครับหลับตาตลอด
ไม่ได้ดูเลย
ทำไมครับ มาครับมาใกล้ๆเลย รางวัลที่หนึ่งครับ หมูกระทะ
ทั้งห้อง
นะครับทั้งห้องนะครับบวกเงินอีก500 บาทสำหรับคนที่ถูกนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่ง เทอมที่สอง สำหรับป.6 รุ่น 2564 ได้แก่ เลขที่ออก1 6 1 7 5 6 1 6 1 7 5 6นะครับสำหรับใครที่ นะครับโชคดีนะครับมาติดต่อรับรางวัลได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการออกหวยวันนี้นะครับเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการครับบ๊ายบายบาย